อ่ะก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ใกล้แล้วพี่น้องจ้อจันเข้ามาอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้ยเมื่อวานนี่เมื่อวานเนี่ยว่าจะมาถ่ายให้พี่น้องดูไอ้ว่าไอ้ข้าวไอ้นาลุงผมนี่ที่ไอ้ที่ที่ทำนาแบบไม่หว่านปุ๋ยเนี่ยพี่น้องเฮ็ดนาแบบบ่ใส่ปุ๋ยน่ะเออกะเพิ่นเกี่ยวมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ยเออเกี่ยวมื้อวานนี่ก็มาเบิ่งมื้อนี้นึกว่าเพิ่นสิเกี่ยวมื้อนี้โอ้ยเพิ่นลอยเกี่ยวไปแล้ว <laughs> โอ้ยก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องอืมก็นี่แหละผลงานพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งฟางก็ได้วะเออบ่ถ้าบ่ได้ไอ้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนที่ไอ้เพิ่นได้เกี่ยวกันเนาะก็นี่แหละฟางกับพี่น้องเอ้ยฟางก็พอดีอัดเลยเด้นี่พอดีอัดเลยนี่เออเบิ่งกะเดี๋ยวสิเบิ่งฟางเขาบอกว่ามันฟางมันออกก้นอีหลีบ่เขามันออกก้นบ่มันก็มันก็ไม่ออกนะพี่น้องมันก็บ่เห็นนะคือวิธีสังเกตว่าไอ้ไอ้คันใดรถคันใดที่ไอ้เกี่ยวเขาบ่หล่อนหรือว่าเขาออกตูดนี่ตีฟางบ่ดีนี่ก็เฮาก็ย่างเปิดเบิ่งแบบนี้แหละพี่น้องเดินเปิดดูเปิดดูฟางไอ้ที่มันออกจากก้นน่ะอืมนี่เห็นบ่ดูยอดข้าวนี่เห็นบ่เบิ่งยอดข้าวแบบนี้คือถ้ามันมันมันยังติดอยู่หลายนี่ก็แสดงว่ามันปั่นไม่หมดพี่น้องแต่ถ้ามันเกลี้ยงแบบนี้นี่เห็นบ่มันเกลี้ยงแบบนี้นี่ก็แสดงว่ามันก็ไม่ออกก้นเลยพี่น้องอืมกับวิธีสังเกตก็ง่ายๆเลยว่าไอ้เกี่ยวเขาแล้วมันออกก้นหรือบ่ออกก้นก็สิเบิ่งก็เดินหาหรือดูตามใต้ฟางตามไอ้ร่องฟางที่เขาเกี่ยวนี่แหละพี่น้องเอ้ยอืมก็นี่ก็ผมย่างเบิ่งก็มันก็บ่ออกเลยมันก็ไม่ออกเลยล่ะมันก็มันก็เกลี้ยงอยู่เลยคือจังแบบนี้เห็นบ่เห็นบ่มันก็เกลี้ยงอยู่เด้ล่ะอืมนี่ก็โอ้ยนี่สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะหมดแล้วคือนาของแกก็สามไร่พี่น้องก็อันนี้ด้วยฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ไร่ครึ่งแล้วไอ้ตรงนี้ก็ไร่ครึ่งคือแกเป็นคนแบบไอ้ ธรรมชาติธรรมชาติจักหน่อยนี่ เออคือนาเพิ่นนี่มีแต่ต้นไม้พี่น้อง มีแต่ต้นไม้ เออมีแต่ต้นไม้เพราะว่าแกปลูกต้นไม้อันนี้ได้ประมาณสัก ห้าปีแล้วมั้งนี่ต้นไม้นี่ เออก็เป็นผลดี เออบัดยามตัดก็คือสิผมนี่แหละพี่น้อง <laughs> คือคงจะไม่พ้นผมมาให้ผมตัดเหมือนเดิมแหละเพราะว่ามันเพิ่น เพิ่นบอกว่ามันถี่แล้วมันเริ่มถี่แล้วนะพอมันถี่ปั๊บนี่ต้นไม้มันสิบ่ค่อยใหญ่เด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องตัดสางอืมตัดสางให้ ให้ต้นไม้มันดีดให้ต้นไม้มันขยาย เออเพราะว่าต้นไม้ถ้ามันถี่เกินไปเนี่ยคือตอนมันเล็กๆแบบนี้มันก็ไม่ถี่หรอกพี่น้องแต่พอมันโตขึ้นน่ะเริ่มโตขึ้นเนี่ยต้นมันสิใหญ่พอมันใหญ่ใบมันก็ขยายแม่นบ่กิ่งก้านสาขามันก็ขยายแล้วทีนี้มันก็ เฮ็ดให้มันหงำกันพี่น้องมันแย่งสารอาหารกัน ก็จำเป็นก็ต้องตัดสางออก อืมก็อ่ะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเว้ยมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เออบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเกี่ยวซ้ำไอ้นาสามไร่ สามไร่ไอ้ที่ว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดนี่โอ้ยเนาะเสียดายเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรพี่น้องเดี๋ยวไปดูตอนไหน ไปดูช่วงกากอกข้าวช่วงตากข้าวดีกว่าเดี๋ยวผมสินับจำนวนให้พี่น้องเบิ่งว่า เฮ็ดนาแบบบ่ลงทุนน่ะแบบไม่ซื้อปุ๋ยเนี่ย มันสิเป็นแนวใดมันสิได้ข้าวน้อยหรือข้าวหลายปานใด เอออ่ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้พี่น้อง เออสวัสดีครับผม